นั่นไงท่านผู้ชม เห็นโม เห็นไหม เห็นไหม ครับผมก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทั่วโลกเลยนะครับที่กำลังรับชมอยู่ในช่องบ่าวแพ็ก channel นะครับผมวันนี้นะครับผมอยู่ที่ศาลเจ้าพ่อปู่ขุนหาญนะครับวันนี้มาขอโชคขอลาภนะครับผม วันนี้ลมแรงนะท่านผู้ชมนะลมแรงแต่ว่า ขับรถเข้ามาแล้วนะครับก็ ไม่มีใครอยู่หรอกท่านผู้ชม ก็ลุยเดี่ยวครับวันนี้เอาง่ายๆเลยตรงๆเลยครับลุยเดี่ยว นะครับวันนี้ ไม่เจอน้องไก่นะครับน่าจะนอนแล้วนะวันนี้มาดึกหน่อยนะครับผมเพราะว่า ไม่อยากโทรรบกวนนะครับน่าจะดึก นะน้องน่าจะเข้านอน ก็ไม่เป็นไรนะท่านผู้ชมวันนี้นะครับมาขอเลขธูป นะครับแล้วก็เลขเซียมซี นะท่านผู้ชมงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมในช่องบ่าวแพ็ก channel นะครับแล้วก็ทีมงานนะครับไม่ว่าจะเป็นหนุ่มอาร์มคนเดิมมาวิน channel ป้าต่อยคนมีเซนส์น้องน้ำ channel พ่อท้องแหล่คนเดิมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะท่านผู้ชมนะ วันนี้มาลุยเดี๋ยวขอโชคขอลาภนะครับขอสามตัวแตกนะท่านผู้ชม นะอ่ะโอเคเดี๋ยวท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในนะครับวันนี้เตรียมของไหว้มานิดหน่อยครับ เอามาไม่เยอะนะท่านผู้ชมเพราะเป็นตอนกลางคืนนะโอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันครับไปครับ อ่ะไปครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยว ไปดูข้างในกันนะครับวันนี้เอากระบะมานะครับเพราะว่าทางเข้าท่านผู้ชม ทางเข้าน่าจะเป็นเป็นหลุมอ่ะมันเป็นตอนฝนตกเมื่อกี้แหละท่านผู้ชม เออเป็นหลุมเป็นอะไรเงี้ยรถเก๋งผมมาไม่ได้นะครับผม ก็เลยต้องเอาคันคันที่ยกสูงมาหน่อยนะครับ ห้าหนึ่งห้าสามนะโอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันครับ วันนี้ก็ก็ลมนะท่านผู้ชม ค่อนข้างจะลมเลยวันนี้ อากาศก็เย็นใจเยือกเลยท่านผู้ชม สาธุเด้อปู่ขุนหาญมื้อนี้ลูกหลานมาขอโชคขอลาภอย่าตื่นอย่าถ่วงลูกหลานเด้อลูกหลานมาผู้เดียว เออ ลูกหลานมาขอเป็นสะพานบุญเอาโชคเอาลาภเอาเลขเด็ดไปฝาก เอฟ ซี อย่าตื่นอย่าถ่วงลูกหลานเด้อปู่เด้อเออ ไปครับคุณผู้ชมครับ เมื่อกี้ลมไม่ได้แรงขนาดนี้นะคุณผู้ชม ขนลุก ขนลุกเลยนะคุณผู้ชมเดี๋ยวนะ สาธุเด้อปู่ อุ้ย โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในนะ เดี๋ยวผมจะปิดไว้เลย เพราะว่าลมค่อนข้างจะแรงน่าจะพัดประตูนะครับ ผมปิดไว้นะ เดี๋ยวดูก่อนมีอะไรไหมเนี่ย อันนี้อันนี้ผมปิดนะไม่ใช่ อะไรนะ อันนี้สุดแล้ว นะครับผมไป เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในนะครับผม วันนี้เตรียม นั่นไงท่านผู้ชม เห็นบ่เห็นไหมเห็นไหม เฮ้ย อ่ะ สาธุเด้อปูหรือน้องกุมาร ลูกหลานจะบ่หยุ่งกับประตูเอา ไปท่านผู้ชม ขนลุกเลยท่านผู้ชม เดี๋ยวเช็คก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะผมคือผมจะรีบจุดธูปบอกกล่าวปู่อยู่นะ เดี๋ยวผมเช็คก่อนว่า มีอะไรยังไงไหมเนี่ย ฝั่งนี้ไม่มีนะ ไม่มีโอเคท่านผู้ชม อ่ะโอเคครับผมก็ สาธุเด้อปู่ขุนหาญ ลูกหลานมาขอโชคขอลาภอย่าตื่นอย่าทวงลูกหลานเด้อปู่เด้อ อ่ะโอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาจุดธูปบอกกล่าวนะครับปู่ขุนหาญกันครับ ไปครับ ครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมอีกรอบนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมขอจุดเทียนก่อนนะท่านผู้ชมนะ ขออนุญาตนั่งขัดสมาธินะครับผม สาธุเด้อปู่ลูกหลานขอ อนุญาตเด้อปู่เด้อ อ่ะโอเคครับเดี๋ยว เตรียม ของไหว้ก่อนนะท่านผู้ชมนะ วันนี้ได้ส้มนะครับ ใจเอามาไหว้ปู่เลย ค่อนข้างจะล้มนะครับวันนี้ วันนี้ขอเซียมซีนะท่านผู้ชมนะ ขอเซียมซีขอเลขธูปนะเลขธูปผมเตรียมมาเองนะครับผม แล้วก็ขนม ดอกไม้ สาธุปู่ ขอจุดเทียนแป๊บนึงนะครับ น่าจะลมนะครับเพราะว่า กิ่งไม้หล่นลงมานะครับ ทำให้เกิดเสียงนะครับคุณผู้ชม ก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับผม เออ อาจจะไม่ชินนะครับ ไว้จะไปชินนะท่านผู้ชม เอา สาธุ จิ้งจกทัก เงียบมากครับคุณผู้ชม เงียบจน รู้สึกกลัวไปเองอะ เสียงอะไรอะ โอเคครับคุณผู้ชม เปลี่ยนข้างแป๊บนึง วันนี้นะครับ ลุยเดี่ยว ขอสามตัวแตกนะท่านผู้ชม เอฟ ซี ที่กำลังรับชมอยู่ตอนนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวตั้งจิตอธิษฐานนะท่านผู้ชมนะ กับเจ้าพ่อปู่ขุนหาญนะครับ ขอโชคขอลาภขอเลขเด็ดกับท่าน ให้มาอยู่ในเลขธูปนี้นะครับ แล้วก็เซียมซีมาเดี๋ยวผมจะเป็นสะพานบุญนะครับ เป็นตัวแทนนะครับ จุดธูปบอกกล่าวให้กับ เอฟ ซี เองนะท่านผู้ชมมาเดี๋ยวขอจุดธูปก่อน ไฟเป็นอะไรก็ นี่ลมแรงนะวันนี้ท่านผู้ชม อากาศก็ดึกมาเริ่มเย็นนะ เออ ดึกๆมาอากาศเริ่มเย็นนะครับผม แต่ตอนกลางวันนี่ถึงจะมีลมแต่ก็แอบร้อนอยู่นะครับ โอเคครับท่านผู้ชม ตั้งจิตอธิษฐานนะครับ ขอโชคขอลาภบอกกล่าวเจ้าพ่อปู่ปู่ขุนหาญพร้อมกันกับผมเลยไปครับท่านผู้ชมสาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สาธุ สาธุ สาธุเด้อเจ้าพ่อปู่ขุนหาญผู้ศักดิ์สิทธิ์ มื้อนี้ลูกหลานบ่าวแพ็ก channel พร้อมทั้ง เอฟ ซี ที่ได้ตั้งจิตอธิษฐานสื่อจิตถึงปู่มื้อนี้ลูกหลานมาขอเพิงบุญ เพิงบารมีปู่ขุนหาญ มาขอโชคขอลาภขอเลขเด็ด งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอเลขท้ายรางวัลที่หนึ่ง สามตัวตรงๆเด้อปู่เด้อให้เขาในเลขธูปเลขเซียมซี่สองตัวสามตัวก็ให้เขาเด้อปู่ให้ เอฟ ซี เพิ่นได้โชคได้ลาภนำช่องบ่าวแพ็ก channel ให้ถืกสามตัวตรงๆโลดหรือปู่สิให้รางวัลใหญ่ รางวัลที่หนึ่งให้โลให้ได้โชคได้ลาภก้อนใหญ่เออ เอฟ ซี ที่เพิ่นศรัทธาเพิ่นอยากได้โชคได้ลาภนำเจ้าพ่อปู่ขุนหาญมื้อนี้ลูกหลานมาขอเป็นสะพานบุญมาขอโชคขอลาภไปฝาก เอฟ ซี ให้ เอฟ ซี มีแต่ความสุขความเจริญเด้อปู่เด้อให้ลูกหลานมีแต่ความสุขความเจริญเออผู้ใดตั้งจิตอธิษฐานสื่อจิตถึงปู่ปู่ก็ให้โชคให้ลาภเออผู้เพิ่นตั้งจิตอธิษฐานนำเด้อปู่เด้อเออเพิ่นบ่ได้มาเองเพิ่นอยู่ไกลเทิงต่างประเทศเทิงต่างจังหวัดเออเพิ่นก็อยากได้โชคได้ลาภนำปู่ขอให้เข้าสามตัวปังๆเฮงๆรวยๆปังๆเด้อปู่สาธุโอเคครับผมก็จุดธูปบอกกล่าวเรียบร้อยนะครับผมสาธุเด้อปู่ลูกหลานได้ของไหวมาบ่ว่าจะเป็นขนมผลไม้น้ำแดงน้ำดื่มให้ปู่มากินให้เยี่ยมน้ำสำราญเด้อปู่เด้อสาธุโอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวให้ปู่หยิบเลขธูปให้นะครับผมเลขธูปอยู่ในนี้นะไปครับสาธุปู่เห็นตัวใดปู่ก็หยิบออกมาให้ลูกหลานเด้อปู่เด้อเข่าสามตัวตรงๆนะเด้อปู่ตัวใดมันสิเข่าปู่ก็เผยให้เห็นโลดให้เข่าพร้อมปู่สาธุท่านผู้ชมสาธุออกอุ้ยออกมาสองอันครับแดงกับสีไข่เอาตัวไหนครับต้องเนี่ยผมเชื่อเลย เอฟ ซี เอฟ ซี ต้องคอมเมนต์มาว่าจุดทั้งสองเลยใช่ไหมถ้าจุดทั้งสองเนี่ยไม่ได้เขย่า เซียมซี นะแต่ผมบอกกับปู่ว่าจะขอ เซียมซี แล้วก็เลขธูปงั้นผมจะเสี่ยงทายแล้วกันนะครับผมอ่ะอันนี้จะเป็นท้าวเวสสุวรรณแล้วก็ไอ้ไข่นะครับถ้าเกิดผมเนี่ยวางไปเงี้ยตัวไหนอยู่ด้านหน้าผมจะจุดตัวนั้นนะครับเนี่ยตัวไหนพลิกด้านหน้าขึ้นนะครับวางไว้พร้อมกันนะไม่ได้ไอ้ไข่ครับ มาท่านผู้ชม ให้ไข่พลิกหน้าขึ้นนะ สาธุปูลูกหลานขอจุดเลขธูปนะเด้อปูสาธุ มาท่านผู้ชม ขอสามตัวชัดๆเด้อปู เลี้ยงชุดใหญ่เลย สาธุ โอเคท่านผู้ชม จะปักธูปไว้นะครับ มีของผมอันเดียวนะครับอยู่ในนี้นะ สาธุอ่ะโอเคครับท่านผู้ชม เดี๋ยววันนี้ขอเซียมซีด้วยนะครับ อ่ะ ปกติเลขจะตรงกันนะท่านผู้ชม เลขธูปกับเซียมซีจะตรงกัน นะครับ เดี๋ยวขอเช็คก่อนสองสี่ มา นี่นะครับ ไปครับ สาธุ หมายแรกครับท่านผู้ชม หมายเลขหนึ่งครับ หมายเลขหนึ่งนะครับ หมายที่สองครับ หมายที่สองนะครับ หมายเลขแปดครับ หมายเลขแปดนะครับ โอ้ตกใจเบิดท่านผู้ชม เป็นเงาผ้านะ ตกใจเบิดนี่ โอ้ ไปครับหมายสุดท้ายครับ หมายสุดท้ายครับคุณผู้ชม หมายเลขศูนย์ครับ หนึ่งแปดศูนย์นะครับหนึ่งกับเจ็ดนี่พี่น้องกัน นะหนึ่งแปดศูนย์เจ็ดแปดศูนย์ ปังปัง สาธุ ให้เขาเด้อปูเด้อ อ่ะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวตอนนี้นะครับ รอเลขทูบนะ รอเลขทูบ เออ โอเคท่านผู้ชมก็ เมื่อกี้ผมตกใจนะครับนึกว่าเงาอะไร นะหรือว่าอาจจะตาฝาดก็ได้ ตรงนี้ อาจจะเป็นเงาเงาผ้าเงาอะไรนี่แหละนะครับ อืม แต่ขนลุกอะ อยู่คนเดียวตอนนี้ โอเคท่านผู้ชม ระหว่างรอเลขทูบนะครับ เดี๋ยวพาเดินดูบริเวณรอบๆนะท่านผู้ชมเพราะว่าตอนนี้ก็ ไหม้ไปแล้วครึ่งหนึ่ง นะครับไหม้แล้วครึ่งหนึ่ง รออีกครึ่งหนึ่ง เดินรอบนี้เดินดูบริเวณนี้ครบพอดี ไปครับท่านผู้ชม อ่ะ ไปครับท่านผู้ชมครับก็ ระหว่างรอเลขทูบนะ อันนี้บ้านเลขที่ปู่นะครับหกแปดสองนะครับ อันนี้หกหนึ่งสองนะท่านผู้ชม เผื่อ เอฟ ซี ที่เข้ามาใหม่นะครับ อ่ะ ตามนั้น เฮ้ย กิ่งไม้ ไปเร็วท่านผู้ชมเห็นไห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 ม ไปแล้วตุ๊กแกนะครับตัวใหญ่มาก ไปแล้วท่านผู้ชม อ่ะตุ๊กแกออกมาแบบนี้ผมว่าปังแน่ นะครับ ไปใส่เนาะท่านผู้ชมคุณ โอ้ขนลุกขนลุกตัวใหญ่มากเลย ไปแล้วไปแล้วดูดูฝั่งนี้ก่อน เดี๋ยวนะท่านผู้ชม โอ้ยตัวอย่างใหญ่ท่านผู้ชมดู บริวารปู่นะท่านผู้ชมเนี่ย ตัวใหญ่มาก เห็นไหม ถ้าตุ๊กแกมาแบบนี้นี่เรียกเข้านะท่านผู้ชม อ่ะ ปังปัง เหมือนเห็นผมนะตอนนี้นะเหมือนเห็นผมนะ อ่ะไม่ไปรบกวนกันนะ โอเค ผมก็ไม่อยากเข้าใกล้เท่าไหร่นะครับท่านผู้ชม อันนี้ผมซูมเข้าไปนะ ตัวใหญ่จริงนะครับเนี่ยเห็นไหม โอ้โหสุดๆ จะโดดหรือเปล่าเนี่ยจะกระโดดเลย เออท่านผู้ชมโอเคนะ อ่ะ อย่าโดดมาฝั่งนี้ก็พอ โอเคครับท่านผู้ชม ตอนนี้รอเลขทูบนะครับน่าจะเหลืออีกหนึ่งตัวนะครับ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะท่านผู้ชมนะ เออ อย่าตื่นอย่าทวงลูกหลานเด้อปู่เด้อ น่าจะเสียงไม้ น่าจะเสียงไม้แบบเสียดสีนะครับกับหลังคานะ โอเคดูเอาไตไปใส่ครับผู้ชม ไปแล้ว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  อ่ะ โอเคครับเดี๋ยวมารอดูเลขธูปเราดีกว่านะครับผมอุ้ย หืม หืม อะไรก่อน อ่ะ โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวมาตั้งกล้องดูเลขธูปนะครับผม ตอนนี้ไหม้ไปแล้วสองตัวอีกครึ่งหนึ่ง นะ เดี๋ยวผมตั้งกล้องให้ท่านผู้ชม อธิษฐานขอกับปู่นะครับผม เทียนผมดับ ลมมา จุดเทียน โอ้ โอเคคุณผู้ชมไหม้หมดพอดี นะครับ ตรงไหม มาแล้วครับผม น่าจะ โอ้สวยมากเลยท่านผู้ชมนะ เลขสวยมากนะครับเลขธูปที่ ศาลเจ้าพ่อปู่ขุนหาญนะครับผม สองห้าเก้าครับท่านผู้ชม เก้ากับหกตัวเดียวกันนะ แล้วงวดที่แล้วมาเยอะด้วยนะครับไม่แน่นะท่านผู้ชมอาจจะหลงเหลืออยู่สักตัว นะครับผมอาจจะมาสามตัวก็ได้สองห้าเก้าหรือว่า สองห้าหกนะท่านผู้ชม สำหรับตัวเลขนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมนะ ทางช่องบ่าวแพ็ก channel นะครับก็มาถ่ายเพื่อเป็นแนวทางนะครับในการเสี่ยงโชค ฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับงวดวันที่ หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้เท่านั้นนะครับผม ตามนั้นนะท่านผู้ชมขอให้เฮงๆรวยๆปังๆกันทุกๆท่านเนาะ มองเห็นไหม อ่ะ แต่เลขสวยนะผมชอบนะเนี่ย สาธุเด้อปูให้เขาสามตัว ตรงๆเลยเด้อปูเออ เลขไทย รางวัลใหญ่รางวัลที่หนึ่ง สองหาเก้าสองหาหกกระไดปู โอเคท่านผู้ชมตามนั้นนะครับผม เก็บของแล้วนะท่านผู้ชม ขอเก็บกระเป๋าก่อน สาธุเด้อปูให้เขาสามตัวตรงๆเด้อปูเด้อ เอฟซีเพิ่นถ่าอยู่ ให้เพิ่นได้ปลดหนี้ เพิ่นมีเงินใส่หลายๆเด้อปูเด้อสาธุ อ่ะ โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวผมดับเทียนก่อนนะ ตามนั้นนะครับ ไม่ดับเนี่ยอยากให้ดับไม่ดับนะ พอไม่ให้ดับเนี่ยดับจริงเลย โอเคครับตามนั้นนะท่านผู้ชมก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับให้กับช่องบ่าวแพ็ก channel ด้วยนะครับผม วันนี้มาดูเดี่ยวขอโชคขอลาภให้ เอฟ ซี โดยเฉพาะเลยนะครับแล้วก็ทีมงานด้วยนะหนุ่มอาร์มคนเดิมมาวิน channel ป้าต่อยคนมีเซนต์น้องน้ำ channel พ่อทองแหล่คนเดิมนะครับ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับผมโอเค สำหรับคลิปนี้ก็จะได้ลาท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะครับก็ขอให้เฮงๆปังๆกันทุกๆท่านนะท่านผู้ชมนะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้บ่าวแพ็คขอสวัสดีครับ